โอ้ยสาวๆ ต้องมีใจละลายกันบ้างละค่ะ เพราะล่าสุดพระเอกหนุ่มหล่อกลัฟคณาวุฒิก็เพิ่งออกมาอัปเดตเรื่องหัวใจให้เราได้ฟังกันเต็มๆ ว่ายังโสดสนิท แถมย้ำด้วยนะคะว่าอยากมีแฟนสุดๆ จะได้มีคนให้คอยปรึกษาคอยฮิวใจ เราเพิ่งได้เจอกลัฟในงานเปิดตัว Oppo Reno สิบสี่ Series ห้าจี ไฟว์จี ก็เลยไม่พลาดไปแอบถามถึงเรื่องหัวใจ เจ้าตัวก็ยิ้มเขินๆ แล้วบอกเลยว่า ไม่ได้ถึงกับประกาศขายของอะไรนะครับ แค่บอกให้รู้ว่ายังโสดอยู่เผื่อใครสนใจ <laughs> จริงๆ ถ้าให้ตอบแบบดารา ก็จะบอกไม่เหงา เพราะมีน้องแมวสองตัวอยู่ด้วย แต่ก็เหงานะครับ เพราะแมวมันช่วยเราได้แค่เรื่องทำงาน ยังอยากมีคนมาช่วยเติมใจ ถ้ามีแล้วได้ปรึกษากันก็คงดี ส่วนเรื่องสเปค กลัฟก็บอกตรงๆ ว่าขอคนที่เข้าใจ สนับสนุนการทำงาน รักครอบครัวเหมือนที่ตัวเองรัก และที่สำคัญคือกลัฟเป็นคนคลั่งรักนะคะ ถ้ามีแฟนเมื่อไหร่ พร้อมติดแฟนอวดแฟนให้โลกรู้เลยว่า คนนี้น่ารักแค่ไหน นอกจากเรื่องหัวใจแล้ว เรื่องงานก็ปังไม่หยุด กลัฟบอกว่าตอนนี้ยังมีโปรเจกต์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ ทั้งงานแฟชั่น เพลง แล้วก็เพิ่งเป็น brand ambassador Onitsuka Tiger ด้วยนะ ส่วนละครก็กำลังคุยคุยๆอยู่ แต่ยังไม่ลงตัวร้อยเปอร์ ถามว่าซีรีส์วายล่ะ จะกลับไปเล่นไหม เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ยังแฮปปี้กับการทำงานหลากหลายแบบนี้ก่อน แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาส ถ้ามีบทดีๆ ก็สนใจเหมือนกันค่ะ ไม่เท่านั้นอีกไม่กี่วันกลัฟจะบินไปทำงานที่ต่างประเทศเป็นโปรเจกต์ในเอเชีย ให้แฟนๆ หายคิดถึง เพราะกลัฟเองก็บอกว่า ดีใจที่จะได้เจอแฟนๆ ในต่างประเทศอีกครั้ง แหม ทั้งน่ารักทั้งพูดจาน่าเอ็นดูแบบนี้ เชื่อเลยว่าถ้าใครได้เป็นแฟนกลัฟ ต้องถูกตามใจจนกลายเป็นเจ้าหญิงแน่ๆ